ผักกูดที่เราบ่เคยกินผ่านมาเนาะ กราบสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะทุกใจทุกมุมที่นะฮักทุกท่านเนาะ วันนี้ครอบครัวเฮาก็เข้าให้เนาะ สิมาเสียหญ้าให้หอบซอง แต่ว่ามื้อนี้นี่เฮามานอนให้เลยนอนเที่ยงให้ เบิดทั้งครอบครัวนี่แหละ เพราะว่าปกติอยู่บ้านเฮานี่เฮาเสียหญ้าให้นี่มีสามเทื่อหรือว่าสามครั้งเนาะ เฮาเสียในระหว่างเดือนห้าเดือนเจ็ดแล้วก็เดือนเก้า ส่วนเดือนเก้านี่เราจะบ่เสียละเอียดปานใดเพราะว่าใกล้เราจะเก็บจะเกี่ยวเนาะ แล้วก็พิเศษอยากขอบใจพี่คนนี้เนาะ ที่ส่งเงินมาให้ทางซูเปอร์แตงเนาะ ต้องขอขอบใจเนาะหรือว่าขอบคุณมากๆเนาะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจสวยงามเนาะ ได้ส่งเงินมาให้ให้ครอบครัวของพวกเราแล้วก็อยากอวยพรให้พรให้พี่เขาจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะให้มีความเจริญก้าวหน้าเนาะ แล้วก็อยากขอให้พี่ได้กลับคืนมาหลายกว่าที่ส่งมาหาขออีกร้อยเท่าพันเท่าเนาะต้องขอขอบใจเนาะ แล้วก็ต่อไปก็แม่นแต่เราจะดำเนินเวียกงานของเราในเที่ยงให้นี่แหละ ตอนนี้พ่อก็กำลังไปอาบน้ำเนาะ เฮานี่นั่งกินหมักแตงก่อนเนาะ ต่อไปก็แม่นแต่เราจะหุงข้าวก่อนข้าวเจ้า ข้าวที่เฮาเอามามื้อเช้านี่ก็ยังเหลืออยู่แต่ว่ากินบ่พอก็เลยต้องได้หุงเติมอีกข้าวเจ้าเนาะ ในขณะที่เรากำลังต้มข้าวเนี่ยเราจะ ไปหดอันนั้น มะเกี้ยงที่เราปลูกไว้ เราต้องได้หดเช้าแลงเช้าแลงเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนบ่ตก เราจะย่างไปล้างกระติกก่อนเนาะ เพราะว่ากระติกมันเปื้อน จะน้อยเราก็ได้อาบน้ำ เพราะว่าเราบ่ได้มาอาบน้ำทุกมื้ออยู่นี่นี่เราก็บ่ได้อนามัยปานใดเนาะ ถ้าว่าเราอาบอยู่นี่ทุกมื้อเราก็อนามัยตลอดเนาะ มื้อใดเรามานอนอยู่นี่เรามาอาบอยู่นี่เราก็ล้างกระติกก่อนเพื่อเราอาบน้ำสะอาด ถอกน้ำอันนี้ทิ่ม มื่นขนาดนะกระติก เพราะว่ามัน เปื้อน นี่สะอาด อาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งเฮาล้างนี่ก็สะอาดเนาะ บ่ต้องล้างทุกมื้อก็ได้ นี่แหละป้องกันบ่ให้อันนั้นขี้เหอะขี้เหงื่อมันไหล ไปในกระติกของเฮาเฮาจะกันไว้ตามท่อนี่แหละ กันไว้บนนี้แหละ นี่ ข้าวที่เฮาหุงไว้ก็สุกเรียบร้อยเนาะ มีแต่เฮาจะพาน้องชายไปอาบน้ำก่อน ส่วนของกินนี่เฮาจะเฮ็ดตำลังเนาะ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดไว้ตอนนี้นี่ของกินเย็นก่อนมันกินบ่แซ่บเนาะ นี่แหละธง อันนั้นสบู่เพบแล้วก็ยาสีฟันคอทูแคบเนาะ คอยอาบก่อนน้องแยกเป็นมือกล้อง จะน้อยให้น้องแยกอีกอาบ อาบน้ำห้วยนี่เย็นขนาดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสวงยามแลง ให้น้องแยกอีกอาบต่อ น้องแยกเอาสิ้นแม่มาใส่เนาะ น้องแยกว่าบกล้าโซ่สลิปเนาะก็เลยเอา สิ้นแม่มาใส่เนาะ ไก่ก็เข้ามาอยู่เทิงเที่ยงแล้วเนาะ มันแต่จะให้พ่อเนี่ยเอาไก่เข้าโลกเลย พ่อนี่ก็อาบน้ำแล้วส่วนแม่นี่ยังบ่ทันอาบเนาะ จะน้อยแม่อาบตามหลัง เหลือเจ็ดโต ไก่เฮาเอามาสิบปลายกว่าโต ฮะ เอาอันนั้นข้าวสารเกลือในคอกเลยให้มันเข้าไปแล้วก็อัด มันกินเบิดนะฮะ ต่อไปก็แม่นแต่เราจะเฮ็ดอันนั้นของกินอีก นี่เครื่องของเราเอามาครบ เครื่องของแม่อันนี้ มีผ้าห่ม แล้วก็เครื่องน้องชายอีก เครื่องออกแรงงานเราจะไว้อยู่นอกเลยเนาะ นี่แหละอาหารคาบแลงเนาะ ปลาแห้ง แล้วก็ผักกูด ผักกูดที่เราบ่เคยกินผ่านมาเนาะ ผักกูดชนิดนี้นี่แม่เก็บ เอามาจากห้วยเนาะ เราลองมากินมื้อนี้แหละ แต่ว่าแม่ว่าเขาเคยกิน ผ่านมาข้อยก็บ่เคยกินผักกูดชนิดนี้เนาะ เราลองมากินมื้อนี้แหละ มื้อทำอิฐเลย ต้มผักกูดใส่ปลาแห้ง ข้าวที่มันเหลือเรากินช่วงตอนเที่ยงเมื่อกี้นี่ ข้าวเจ้านี่เราจะตักใส่ผ้าเนาะ อืม สงสัยข้าวนี่บ่ติดหมอกแล้วมื้อนี้ นี่ ปลามันแต่ปลาน้อยๆเนาะเพราะว่าเราไปหาปลาตามห้วยน้อย ก็ได้แต่ปลาน้อยส่ำนี้แหละ เทียม อันนี้แม่นใบ อันนั้นขิง แล้วก็ผักอีตู ผักหอมบัว ใส่เลยเครื่องปรุง เออ ใส่ผักบัวอีก ใส่คะนอ โอ้ ผักกูดนี่ พอดีสุกแล้วของกินเฮา แต่เฮาจะปรุงเลย อืม โอ้โห เอาออกอันนั้นหัวสีไข่ก่อน อืมเรียบร้อย ถือว่าสำเร็จอาหารแลงของเฮา ข้าวที่ปนกับมันต้นเนาะข้าวเอามาตั้งแต่มื้อเช้านี่แหละ แล้วก็ข้าวจ้าวหุงใหม่เนาะ คั่ว ผักกูด มามามาทุกคนมากินข้าวแลงนำกัน เอาลงมือกินข้าว อากาศกำลังสีมืดๆแล้วนะพี่น้องเรากินข้าว พอดี อากาศเย็น สดน้ำ หลังจากเขากินข้าวเขาก็นั่งลิ้น ให้อเดิดอีกกินข้าว เอาเอามันขับไปไส กินอยู่หันแหละ พ่อกับแม่ก็นั่งสูบกอก คือแบบนี้แหละการใช้ชีวิตของคนอยู่บนดอย หลังจากเรานั่งพักผ่อนเราก็นอน มื้ออื่นเช้าเราก็ ตื่นแต่เช้าลุกไปเฮ็ดเวียกอีก
ดีใจ
ช่วงกลางคืนนี่ขี้สูดที่เราเลี้ยงนี่มันบ่ค่อยออกปานใดนะ ฮะ มันบ่ได้ออกบินไปไสนะส่วนหลายแต่มันอยู่ ในกระบังนี่แหละ
แต่
เรามาเบิ่งบรรยากาศช่วงกลางคืนนะ แต่ว่าช่วงนี้นี่ทุกคนสังเกตเบิ่ง ตามใบข้าวหั้นบ่มีน้ำเนาะ บ่คือแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนก็ฝนบ่ได้ตกเนาะแต่ว่ามีน้ำมันค้างตาม ใบข้าวเนาะ แต่มาเบิ่งปัจจุบันนี่บ่มีเลยเนาะฮะ นี่ อยู่นี่มีอีกนี่นี่ทุกคนเห็นบ่ นี่ ต้นต่ำๆนี่มี บางใบมันติดเนาะ ต้นหมากงา แสง แสงดาวฮะ ดาวก็มีแต่ดวงเดียว ฮะทุกคนเบิ่งบนอื่นนี่บ่มีเลยเนาะ มีแต่บอนเดียวนี่แหละ อากาศเย็นดีเนาะ ลมพัดวิววิว ช่วงกลางคืน มันจะกลับเที่ยงอีก
ต่างก็มีแล้ว เป็นช่าง
เครื่อง เครื่องออกแรงงาน
วันอาณาพรม
โอ้ น้องทรายกางมุ้งเรียบร้อยแล้วฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาแปดโมงปลายแล้วเนาะ ปกติอยู่บ้านเฮานี่เก้าโมงเฮาก็นอนแล้วเนาะ
พอดีเขาสี่คน ห้าคน มัน
ผู้ดีสี่คนนอนเนาะ อยู่นี่คอยและสินอนนี่ ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างเย็นเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามีผ้าห่มแล้วเนาะ อีกอย่างก็มีมุ้งป้องกันยุงเนาะ เวลาเรานอนเราควรจิกมุ้งเนาะบ่ให้ยุงมันสามารถเข้าไปในเนาะ โอ้ย อากาศเย็น คืนนี้นี่บ่ยินเลยเสียงกบเสียงเขียดฮ้อง เต็มแต่เสียงจิ้งหรีด ฮ้องดังขนาดเนาะ โอเคทุกคนแต่เราจะปิดไฟนอนเลยเนาะ เพราะว่าอากาศก็ค่อนข้างดึกแล้ว
อืม
กาดแจ้งเลย ลุกลุกลุกน้องชาย พ่อกับแม่เนี่ยก็ลุกตั้งแต่เช้าๆเนาะ ข้อยกับน้องชายนี่แหละยังนอนอยู่นี่ เราจะต้มน้ำเพื่อเรา กินกาแฟยามเช้า
แย่ง
กาแฟซองทงเนาะ กาแฟของ หลวงพ่อ จักรีเนาะเพิ่นส่งมาให้ อันนี้แหละ ธงสุดท้ายเลยนะเรากินอยู่เถียงไร่ สองคนต่อธง
ไว้
ได้แล้วสำนัน ใส่จอนี้อีก โอเค นี่เอาอันนี้ขลน แล้วก็ให้พ่อกับแม่กินก่อน ส่วนอีกธงหนึ่งนี่เฮากับน้องแยก ขลนตัวนี้อีกนี่นี่จอนี้ ເຮົາຕື່ນມາແຕ່ເຊົ້ານີ້ກໍຕົ້ມນ້ຳກິນກາເຟກ່ອນເນາະ ກາເຟສອງຫໍ່ ຫໍ່ສຸດທ້າຍເນາະ ຂອງຫຼວງພໍ່ຈັກຣີເນາະ ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ ແລ້ວກໍສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບລົງຢູ່ນີ້ເລີຍເນາະ ຈັກໜ້ອຍນີ້ເຮົາຊິລົງເສຍຫຍ້າໃຫ້ຄືເກົ່ານີ້ແຫຼະເນາະ แต่เราบ่ได้ถ่ายเพราะว่าคันสิถ่ายอีกช่วงกลางเว็นนี่ย้านคลิปมันยาวเนาะ ก็เลยคลิปนี้สิจบลงอยู่นี่ก่อนเนาะ ถ้าว่าไผได้เข้ามาเบิ่งแต่ต้นจนจบก็ต้องขอบอกขอบใจเนาะ ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจอย่าลืมฝากกดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพวกเราได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ เอาเนาะขอขอบใจ
ใช่ บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป.